อีที่สองเอวัมเมสุตังเอกังสามายังพระขาวาสกเกสุวิหารติกาปิลาวัตุสัมิงมหา วะนีมหาตาพิคุสังเคนาสิทธิงปัญนจะมัตเตหีพิคุตะเหตเตหีสัพเพเวหะอรหันเตหิทัสสะหิจารโลกาาตุหิเทวตาเยปุยเยนาสันนิปติปะ ตาหนติภะควันตังทัสศนยะพิกขูสังคันจะอัตคูจะตุนางพิกส,สุทธาวาสากายกานงเทวานังเอตทาหุอ,อยังโคภะควาสกเกสุวิหารติกาปิลาวัตุสมิงมหาวา นิมหาตาพิกุสังเคนาสิทิงปัญจมาเตหิพิกุเตหิสะเพเหวาวาละหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยพุยเยนาสันนิปติ ตาโทนตีพระขวันตังทศนายาพิขุสังคันจะกยันนูนาปมายามปีเยนาพระขวะเตนูปสังกามยามะอุปสังกามิตาวาพระขวะโตสันติเกปาเจกะคาธาภาเซยมามติอัทโคตาเทวตา เจยะธาปินามะภะวาปุริโสสัมมิสิตังวาภาหังปะสาเลยาปะสาลิตังวาภาหังสัมมิเชยะเอวาเมวาสุธาวาเิสุเทเวสุอันตลาหิตาภะคะวะโตปุระโต ตาตุลาทังสุอัฏฐโคปตาเทวตาทะพะขาวันตังอภิวาเทวตาเอกมันตังทัอัฏทังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาพะขาวะโตสันติเกอิมังคาทาังอาภาสส มหาสายะมหาสามโยภะควานาัสมิงเทวกายาสามาคตาิอาคติมหาอิมังธรรมมะสามายังทักขิตาเยวะอาปลาลชิตาสร้างคันติมะ อาทะโคอาปาราเทวตาพะควะโตสันติเกอิมังคาทั้งอาภาสิตัตาละพิกาโวสมาทหังสุงจิตตังอาตนโนอุชุกะมากัางสูสาระทิวาเนตานิคเทตาวาอินทาริยะนิรัก ขันติปันทิตาติอัทโคอปาลาเทวตาภระาวโตสันติเกอิมังคาทั้งอาภาสเชตตาวาคีลังเชตตาวาปารีคังอินทคีลังโอหาัจามเนชา เตจลันติสุทธาวิมาลาจากขุมตาสุทันตาสุสุนาคติอัทโคอาปาลเทวตาภรขาวโตสันติเกอิมังคาทั้งอาพาสิเยเกจิพุทธังสารนังคตาเซนาเตคามิสันติอาปายาภูมิง ปหายะมโนสังเทหังเทวากายังปาลีปุเรสันติตีอัตโคภะคะวาภูภิกขุอามันเตสีเยปุยเยนะภิกขเวทัสสุโลกาธาตุสุเทวตาสันเนปัดิตาโหนตุ ตถาขาตังทัสสนายาภิกขุสรัางคันจายปิเตภิกขเวอาเฮสุอตทิตามัทธานานภะลาหะโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภาควันตานางเอตามะละมาเยวาเทวตาสันนิปติ ตาอาเฮสุงเซยาทาปีไม่ห่างเอตาละหิเยปิเตพิกาเวพาวิสันติอาาคตามัทนานาลาหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีพระวันตานังเอตาละเอตาปาละมเยว,วเทวตาสันนิปติตา ภาวิสันติเสยาธาปิไม่ห่างเอตาลาหิอาจิกิสามีพิขาเวเทวกายานังนามานิกิตายิสามีพิขาเวพระเทวกายานังมา นามามิเทศิสามิพิกาเวเทวะกายน,ะนานามิสุตังสุนาถะกะซาถูกังนามสิกะโลถาภาสิสามิติเอวามพันเตติโคเตพิกุภาคะขาวะโตปจัสมสุงภาะขาวาเอตัทโวจะ สโลกามนุสกะสามิยัตถาภุมมาตาเทตทัสสีตาเยสิตาคิรีครับพาลังปะหิตาตาสามาหิตาภูตุสีหาวัซันลินาโลมัต หังซาพิซัมภูโนโอทาตามนะนัสาซาสุทธาวิปสัสสนนมามะนิวิลาพิญโยปัญจสเตยะยะตวาวะเนกาปิลวาวัฒเวตโตอามันตายสัทธา สาสาวเกสาสานลาเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกาโวเตจาอาตาปมาลกุลุงสุตตะวาสุตพุทธาซาสาสานังเตสัมปะตุลาหุยยาังอามนุสานาทสานังอาเปเกสามา มาทักคุงสาหัสสร้างอาทาสาตาลิงสาติงเอเกอสาหัสซานังอามานุสานะมาสะท่าซุงอัปเปเกนันตามาทักคุงสิทธิสาสาปพาปุกา อาหุงตันจะสับพ,พังอาพินญาญาวาวิกิตาวานะจาคุมตาตโตอามันตายสาัทธาสาวเกสาสาเนละเตเทวกายาปอภิกันตาเตวิชานาถาพิขาวโวเยโวหังกิตายิสามิคิราหิอนุปุภสโสสัตตา สาหัสวายาคาภูมิมากาปิ ลาวัตวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัีโนโมทมานาอาภิกามุงพิกุนังสมิติงวานางชะสาหัสสะใหมาวตายะขานานัตถาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัีโนโมทมานาอภิก Kamungvikunang uh, sammiting wanang sa takla. ติสาฮาายาคานานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันะวันโตยาสสิโนมททมานาอภิกามุงพิกุนางสามิติงวานางอิเจเตโซลาสาสาฮาายาคานานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันะวันโตยาสสิโนโมทะมานาอภิกามุงพิกุนาง สมิติงว่านางเวสามิตาปัญจสตายาคานาัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยะสสิโนโมทามนาอภิกามุงพิกุณงสามิติงว่านางกุมพิโลราชคะหิโกเวปุลังสาวิเิเวสานางพิญโยนางสตสหัสังยาคานาง ปาลิปายิรุปัาสาติกกุมพิโรล,ลาชาคาหิโกโปโซปาคาสามิติงว่านางปุริมันจะสร้างปุริมันจะที่สร้างราชาทัตตาลาโทปัสาสาติก คันทพานังอาทิาติมหาราชายาสาสิโสปุตตาปิตาสาพะหากินธามานามหาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตายาสาสิโนโมทัทมานาอภิกามุงพิกุนังสามิติงว่านังทักขีนันจี่สร้างราชาวิรุณโหตับปติสะ สาสาติภุมภุมพันธานางอะธิปติมหาราชายาส,าสิโสปุตตาปิตาสาวาวะโหอินทม,มานามหาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวัน,นะมันโตายาส,าสินโนโมทามานาอภิกามุงพิคุนังสมิติงว่านางปาชิมันจะ ที่สร้างราชาวิรูปโคปัสาสตินาคานังอาทิปติมหาราชาสาสิสกปุตตาปิตสภาวะโหอินทามานามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวันะวันโตยะสิโนโมทมานาอภภิกามุงภิกขุนังสามิติงวานัง อุตตาลันจะาทีส่สร้างราชาคุเวโลตับปัสสะสติยาขานางอาทิปติมหาราชายาสสิโซปุตตาติปัสสะภวะโหอินทม,มานามหาภา,าอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตายาสสิโนโมทามานาอาภิกามุงภิกุนังสมิติงวะนาปุริ มาทิสร้างท่าตาลาโททาขีเนเววิลุนหาโกปาชิเมนะวิลุปักโคปุเวโลอุตตลังที่สร้างจัตตาโลเตมหาราชาสามันตาจัตุโลทิสาทับทันทามนาอาตาจุวะเนกาปิลาวัทาเว เตสังมายาวิโนทาซาอาคูวันจานิกาสทามายาคุเตทุเวเตทุวิตุจวิตุโตสหจันทามโน กามเสโทจะ ан นันนุทันทุนิคันทุจปะปานาโทโอปามโยจะเท е วสุโตจะมาตาลิจิตเซโนจะคันทพพภพ นาโลลาชาสันชนโนสะโพอาคูปัญจสิคโคเจวาติพระลูสุริยะวาชซา,าเอเตจันเยจจาราชาโนคันทภาสาลาชุพิโมทมานาอาภิกามุงพิกุนังสามิติงวานังอทะทคคูนาภาสานาคาเซ เวสาลาสหตาชกากรรมภาลัสสาตตาอาคุยะปายาคาสหายาติพิยามุนาตะทาตารัตาจาอาคุนาคายะสีโนเอลาวันโนมหานาโคโซปาคาสมิติงวานัง เยนาคาลาชาสะหาสาหันลันติทพภาทิปชาปักขิวิสุทธาจักคูเวหาสะยาเตวานามชาตปตาจิตลาสุปันนาอิติเตสมานังอภพยนตธานาคาลาชานามาสีปัน สุปันนาโตเคมมะมะกาสีพุทธโธสันหิกาวาจหิอุปะหายันตินาคาสุปันนาสาราะ,ะนามะกังสูพุทธังชิตาวาชิระหะเทนาสุสามุตังอสุลาสิตาภา วะโรวาสาวะเตเซเตอิทิมันตโตยะสสีนโนกาละกันชามาหาพิสมาอสุลาธานะเวคาซาเวปจิตติจิสุจิตติจะมหาราทโทมานุนามุจิสาหา สัตันจาพระลิปุตตานังสัพเพเวโลจามานากาสันนิทาวาพาลิงเซนังลาหูพัฒมุปาะมงสามโยธานิพัฒ อันเตภิกูนางสาม,มิติงวานางอาโปจะเทวาปัฏฐวิจะเตโชวโาโยตะทาคามงวารุนาวารุนาเทวาโซโมจายาสะสาสะสหเมตตากาลุนากายกา อาคูเทวายาสสีโนทเตทเซเตทัสทากายาสัพเพอนัานาตะวันนิโนชุติมันโตอิทิมันโตชุติมันโตวันณวันโตยาสสีโนโมทามานาอะพิกามุพิคูนางสามิติงวานางเวตูจะเวเทวาสหายริจอาสัมาจั ทุเวยะมาจันทสัสสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุลาขีตาสุริยะสุปนิสาเทวาสุริยะมาคูปุลา,าขีตานาคันตานีปุลาขีตาวาอาคูมันทะพระลาห์ หากาวาสูนางวาสาวเสโทสาโกปาคาปุลินทัโททะเซเตทัสทากายาสเพนานาตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันณวันโตยะสสิโนโมทามานาอภิกามุงพิกุนางสามิติงวานางอัทคุสาหพูเทวาชาลมาคิ สิกาลีวะอาลิทักาจาโลชาจะอุม,มาอุปานิพาสีนโนวะลุนาสาหธรรมมาจารจุตาจะอาเนชากาสุเลยาลุจิลาอาคูอาคูวะสาวเนสีนโนท,ท,ท,ทัเสเตทั ธัทกายาสพเพนานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมโตวันนาวันโตยะสสิโนโมทามนาอภิกามุพิกุนางสามิติงวานังสามานามหาสามานามาสุธามานุสุตมาขิธาตะปะทุสิกาอาคูอาคู มโนปัทูสิกาอัคคุมูมหไหหรา,ายโยเทวาเยโลหิตาวศาีนโนปาคะปรารคามหาปรารคาคูเทวายาสาสินโนทัเตส เทเสเตเทสะทากายาสัพเพนานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตายะสสินโมทมานาอภิกามุงพิกุนังสาม,มิติงว่นานังสุกกากาลุมห้าลุนาอาคูเวทะเวคานาซาสาหะโอทาตคาไคาายคยาห้าปะโมคา อาคูเทวาวิจักขานาสทามาตาหาราชามมิสากาจายสาสิโนนา,นานยังอาคาปาชุนโนโยทิสาอภาิวิสติสเทสเตีทัเตทัศยากะ กายาสเพนานตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสินโนโมทามนาอภิกามุพิกุนางสามิติงวานังเคมียาตุสิตามายากาถากาจายัสสิโนลามพิตกาลามาเสธาโชตินามาจาอาสาวนิมา นาลาติโนอาคูอาทาคูปารานิมาทัเซเตทัสตากายาสัพเพนานาตะวันนิโนชุติมันโต อิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสสีโนมุธมานาอาภิกามุงพิกุนังสมิติงวานางสัตเทเตเทวะนิกายาสัพเพนานาตะวันนิโนนามันนาวายเนนาอาคันโชเยจันเยสัติสาสหาปวุทธาติมาคีลังโอทคาติน นามนาสาวังทักเคมูคตาลังนาคังจันทังวะอาสิตาติตังสุพมมาปรลมาโตจ่าปุตตาอิทิมันโตสหาสารังกุมาโลติโสจ่าโสทะปาคาเสสามิติงว่านางสหสัสสพมาโลกานังมาาพม,มารพิติ ทาติอุปนะปนโนชุติมันโตพิสัมมากายโยยัสสิโสทัเสทาอิสาลาอาคูปเจกวะสาวาติโนเตสั่นจามัชโตอาคาหาลิโตปาลิวาลิโต เตจสัพเพอภิกันเตส,สินเทเทเวสพมมะเกมะละเสนาอภิกามีปัสสะกันหาสาัสะมันที่ยังเอทาคันหาัทาพันทัถาลาเคนาพันทัมัถุโวสมันตาปาลิวาเทละมาโว มุนจิตาโกจีนางอิตตถามหาเซโนกันสันีกันหาเซนางอเปสัยปานินาตัลมาหาจัสัทังกตตวานะเทวะละวังยธาวาปุสโกเมโคอนายันโตสาวิชุโกสัทาโซปัจจุทาวติกะ สังกุโตอาสายังว,วะวเสตันจาสัพังอภพินยายาวะวิคิตาวานาจักขุมาตโตอามันตาริสัทธาสาวเกาสา,สานลาเตมาลาเซนาอาพิกันตาเตวินา ชาณาถาวิขโวเตจาอาตาปามากาลุงสุตตะวาพุทธศา,าสนสานงวิตลาเคหิปากวกามุงเนสรโลมัมปิวิชายงวิชายุงสัพเพว,วิชิตะสร้างคามาปพาตีตาสะยะศสีโนโมทันติสหพูเตหิ သာဝကေကာเตဈာနေสุတာต e ิ